หัวใจมังกุงมาป้ามาปุงเนื้อเวียงจึงไม่เดินเนอเดี๋ยวเนอหัวใจมันเป็นจะได้เต้นแทงเตเต อุ๊ยวันนี้ค่ะนางฟ้าพาเปิดนะคะพาเปิดบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านสไตล์เมืองนะคะผสมฝรั่งค่ะมาดูกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้น้ำฝนและบริษัท Focus Chiangmai Realestate เปิดบ้านด้วยเสียงเพลงเพราะๆแบบนี้นะคะ พอดูรอบๆบ้านนะคะ ดูหรูหรามากเลยค่ะ โดยเฉพาะเปิดไฟรอบบ้านในตอนกลางคืนนะคะประตูของโรงรถนะคะ
ส่วนประตู
เปิดปิดด้วยรีโมทคอนโทรลและสวิตช์ภายในบ้านได้ด้วยนะคะโมเดิร์นผสมผสาน
บ้านสไตล์
traditional ค่ะ อยู่ในโครงการบ้านวังตาล บ้านหลังนี้นะคะ มี 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำบนค่ะ
ชั้น
3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ ชั้นล่าง
ค่ะ
2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 415 ตารางเมตร พื้นที่ที่ดินทั้งหมด 121 ตารางวา พอเดินเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะ หันไปดูรอบๆค่ะ โอ้โหเฟอร์นิเจอร์เพียบเลยค่ะ ก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ และเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีครบทุกห้องค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเครื่องซักผ้าและก็เครื่องอบผ้าด้วยนะ ส่วนระบบน้ำในบ้านหลังนี้นะคะ เป็นระบบแบบหม้อต้มน้ำร้อนทุกห้องค่ะ ใช้หม้อต้ม 2 ตัว ที่สำคัญนะคะ
และ
ติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดรอบๆบริเวณบ้านด้วยค่ะ ภายในห้องครัวนะคะก็จะมีตู้เย็นขนาดใหญ่ค่ะ เครื่องล้างจาน เตาแก๊ส 3 หัว เตาไฟฟ้า 1 หัว เตาอบและเตาไมโครเวฟแบบติดตั้งในเคาน์เตอร์ค่ะ มาดูค่ะ มาดูข้างบนกันดีกว่านะคะ ภายในห้อง master และห้องเล็กก็จะมีระเบียงอยู่หน้าห้องด้วยค่ะ สามารถมองเห็นวิวบริเวณรอบบ้านด้วย มาค่ะ เข้ามาดูห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ ก็กว้างขวางและโปร่งโล่งสบายค่ะ แอร์ติดผนังห้องนอนและห้องแต่งตัวทุกห้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ททีวี 6 เครื่อง แอร์เพดาน ห้องรับแขก และห้องทานอาหารค่ะ อ่างอาบน้ำก็มีด้วยนะ ดูสิคะสระว่ายน้ำก็เป็นระบบน้ำเกลือขนาดกว้าง 3 เมตร ยาว 8 เมตรนะคะ
เป็นไงกันบ้างล่ะคะสำหรับบ้านในหมู่บ้านวังตาลแห่งนี้ค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะฝนก็ชอบมากๆเลยค่ะ แล้ว EP หน้านะคะฝนจะพาเปิดบ้านที่บ้านหลังไหนโปรดติดตามกันด้วยนะคะ แต่อย่าลืมค่ะ กดหัวใจและกด subscribe ให้ฝนด้วยนะคะ บ๊ายบาย